สวัสดีครับโค้ชพี่ตุ้มนะครับ
สวัสดีค่ะโค้ชพี่กุ้งค่ะจากเพจ
50ยังฟิตได้
โอเค วันนี้เนี่ยเรามากับเก้าอี้อีกครั้งแต่ว่าวันนี้เราจะมาเล่นอะไรกันคะ
ใช่ เล่นก้นกับขาครับง่ายๆ
ทำให้ขากระชับขึ้นนะคะแล้วก็ก้นกระชับขึ้นขาเล็กลงอะไรอย่างนี้
ใช่เรามี4ท่านะครับ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราจะพี่โค้ชพี่ตุ้มจะสอนโค้ชพี่กุ้งแล้วก็ให้ทำนะครับแล้วเดี๋ยวลองทำตามดูนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันนะครับ4ท่าเดี๋ยวเรามาดูท่าที่1เลยครับผมโอเคท่าที่1นะโอเคโค้ชพี่กุ้งยืนอยู่ข้างหลังโอเคเกาะเก้าอี้ไว้นะครับแล้วก็เตะนะครับเตะไปด้านข้างครับด้านข้าง
อย่างนี้
โอเคใช่นะครับข้างเลยครับสลับเลยครับสลับเลยสลับไปเลยครับสลับอย่างนั้นนะครับลองทำดูนะครับหมายความว่าลองทำดูสัก20ครั้งนะครับลองดูนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านี้สิ่งที่เราจะได้รับคืออะไรก็คือว่ามันมีการเกร็งกล้ามเนื้อในส่วนของขาด้านข้างของเราด้วยรวมถึงขาด้านต้นขาด้านในด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คือมันจะช่วยในส่วนของทำให้ขาเราเนี่ยเรียวสวยงามนะครับแต่ว่านั่นหมายความว่าอันเนี้ยเราสามารถบริหารง่ายๆจากที่บ้านได้นะครับโดยที่อุปกรณ์เราก็มีเพียงแค่เก้าอี้เพียงแค่อย่างเดียวนะครับโอเค
ลองค่ะ
กี่ครั้งแล้ว
20
โอเคนะครับอันนี้คือท่าที่1นะครับเดี๋ยวเรามาดูท่าที่2กันต่อครับผมครับ ท่าที่2ท่าที่2เราก็เพียงแค่ว่าเอาขาเนี่ยนะครับ มาแตะ โอเคซ้ายขวานะครับ20ครั้งลองดู1ลองดู2 3
โอ้
4 5
มันต้องเก่งเลยยกขึ้นมาเนาะ
ใช่6มันจะต้องเกร็งตั้งแต่ก้นของเราด้วยท่านี้นะครับ 7
เหมือนอ้อมอ้อมอ้อมขึ้นมา
8โอเค9นับด้วยนะครับ
9แล้วค่ะเท่าไหร่20ใช่ไหมคะ
โอเค 20 ครับ10 ท่านี้เนี่ยเวลาที่เราออกเนี่ยใช่ไหมครับก็คือว่าสำหรับคนที่มีน้ำหนักตัวที่เยอะนะครับโอเคขาเราใหญ่อะไรพวกเนี้ยเวลาเรายกเนี่ยอาจจะยากนิดนึงอาจจะลองดูว่าเพียงแค่แตะแตะนะครับลองดูนะโอเค
10
อย่างที่บอกว่าท่านี้มันจะได้ก้นด้วย เท่าไหร่แล้วครับ
18ค่ะ
18แล้ว
19
19แล้วและ20
ถ้ายกขาไม่ไหวนี่ทำยังไงดี
ก็คือแค่แตะ
แค่นี้เนาะ
แค่แตะแค่แตะ
ไม่ต้องอ้อมสูง
ไม่ต้อง
แค่อย่างนี้
มันขึ้นอยู่กับเก้าอี้ด้วยนะครับขึ้นอยู่กับทรงของเก้าอี้ด้วยนะอันนี้คือท่าที่2เดี๋ยวเราไปดูท่าที่3กันต่อครับ
ใช่ใช่ ค่ะ
ท่าที่3เราจะนะครับจับเก้าอี้หันไปด้านข้างโอเค โค้ชพี่อุ้มจับไว้นะครับแล้วเราจะเตะขาไปด้านหลังโอเค ลองดู20ครั้งครับ
20 ครั้ง
ลองดู1นับด้วยนะครับ สลับเลยครับสลับเลยครับสลับไปเลย
อ๋อสลับเลย
สลับไปเลยครับโอเคพยายามยก อย่างอขานะครับอย่างอขาหมายความว่ายกจากต้นขาขึ้นไปเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราที่เกิดขึ้นคืออะไรกล้ามเนื้อมันจะเกร็งตั้งแต่ก้นของเรานะครับรวมถึงต้นขาด้านหลังของเรานะเพราะฉะนั้นท่านี้มันก็คือเป็นการบริหารในส่วนของก้นและต้นขาของเราด้วยนะครับอันนี้นะยิ่งอย่าลืมว่าขาที่เราเหยียดออกไปเนี่ยให้มันตรงอย่างอขาอย่างอขาหมายว่าอย่างอขาแบบนี้ตรงขึ้นไปเลยนะครับมันจะทำให้เกร็งเลยก้นยันในส่วนของกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะครับเท่าไหร่แล้ว
18
19 และ
9 โอ้รู้สึกเลยว่าตรง้เนี้ยออกแรง
20โอ
โอ้
โอเคนี่คือท่าที่3และเดี๋ยวเรามาดูท่าที่4กันต่อครับผมครับ
ยกก้น
ท่าที่4เราจะมาบริหารโดยใช้ท่าสควอตกันนะครับก็คือเราเอามือจับนะครับมือจับให้มือแขนเหยียดตึงนะครับน้ำหนักเวลาเราทำท่าสควอตเนี่ยก็คือให้น้ำหนักทิ้งอยู่ที่ก้นของเราและส้นเท้าด้านหลังอย่าอยู่ที่ปลายเท้าเรามีเก้าอี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเก้าอี้จะเป็นตัวที่พยุงเราให้เราไม่หงายไม่เอนนะลองดูท่านี้ลองดูแค่12ครั้งพอนะครับลงไปลึกๆช้าๆเห็นไหมครับ1นับด้วยนะครับโอเคเห็นไหมครับว่าโฟกัสอยู่ที่ไหนที่ให้ก้นเหยียดไปด้านหลังเยอะๆนะครับแล้วก็ให้สังเกตว่าให้เข่าเนี่ยของเราเนี่ยอย่าเกินปลายเท้าของเรานะเนื่องจากว่าเรามีเก้าอี้เป็นตัวจับเป็นตัวประคองให้กับเราเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับบางคนที่ไม่สามารถที่จะยื่นก้นไปด้านหลังเยอะๆได้เนี่ยใช่ไหมครับเก้าอี้มันช่วยประคองให้กับเรานะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะมันจะทำให้เราสามารถฝึกท่าสควอตได้นะครับอย่างง่ายๆนะครับโดยที่ถูกหลักของมันนะครับเท่าไหร่แล้วครับผม
10ครับ
10อีก2ครั้งครับ
11
11โอเคและสุดท้าย
12
12โอเค
ท่านี้
มันก็จะได้ก้นด้วยแหละนะครับ
ถ้ามัน
คือถ้าเรายื่นหมายความว่าอย่างที่โค้ชต้องบอกว่าโอเคว่ามีเก้าอี้มันช่วยประคองให้กับเราแต่ถ้าว่าบางทีเนี่ยนะครับเรายื่นแล้วเราไปอย่างเงี้ยนะครับเราจะมีปัญหาก็คือเข่ามีน้ำหนักเยอะเกินไป
คือไม่อยากให้ ขาล้ำอย่างนี้แปลว่า
ถูกต้อง ใช่ครับ
เข่าเราจะเจ็บใช่ไหม
โอเคใช่นะครับ
ให้ไปข้างหลังนี้
ยื่นก้นนะครับเนื่องจากว่าอย่างที่บอกว่าเรามีเก้าอี้ช่วยประคองให้กับเราอยู่แล้วนะโอเคนี่คือ4ท่าง่ายๆที่ช่วยบริหารขาก้นให้กับเรานะครับและก็เราสามารถทำจากที่บ้านของเราได้ทำเนี่ยนะครับตามกำลังเราอาจจะประมาณสัก10 ถึง 20 ครั้งในแต่ละท่าแล้วก็ทำท่าละ3เซต
ค่ะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยค่อยๆทำไปนะคะไม่จำเป็นต้องหักโหมแล้วก็ค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวร่างกายเราจะเกิดความเคยชินแล้วก็สามารถทำได้เองค่ะ
โอเค ครับผม ครับผมแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับผมครับวันนี้
จากโค้ชพี่ตุ้มแล้วก็
และโค้ช
พี่กุ้ง
จากเพจ
50 ยังฟิตได้
50 ยังฟิตได้ บ๊ายบายครับผม